สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม take 2 take 2เมื่อกี้สวัสดีทักทายไปแล้ว ลืมเสียบ wireless ลืมติดไมค์ <laughs> วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมครับ 2567 นะครับมาผ่านมาแล้วนะครับ หลายคนบอกทำไมยังยิ้มได้ยังหัวเราะได้ยังอะไรอยู่ได้โอ้โห แพ้เมื่อคืนก่อนจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจริงๆนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่แบบอะไรมากมายไม่ใช่มาพระเอกไม่อะไรจิ๊บจิ๊บ เพราะว่าอะไร ผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ปี 2006 ที่เราเข้าชิง UCL นั่นคือจุดต่ำสุดที่ผมที่ดำดิ่งที่สุดแล้วของผมจริงๆ ที่เราแพ้บาร์ซ่านะครับแล้วก็เราชิง UCL กับบาร์ซ่าวันนั้นก็มีทั้งโรนัลดินโญ่มีเอกของตัวเก่งเขาว่า นะแล้วก็เชนเลมานถูกไล่ออกนะครับโรแบร์ต ปิแรสถูกเปลี่ยนตัวออก นะ เอาอัลมูเนียลงมา แล้วก็ยิงนำก่อนจากโซแคมเบลจ่อที่จะถูกตีเสมอในช่วงท้ายแล้วถูกยิง ในช่วงท้ายนะครับก็ นั่นคือจุดต่ำสุดที่สุดละที่เห็นภาพอองลีเดินมองถ้วยแบบหงอยๆเดินคุยกับป๋าเวนเกอร์แบบหงอยๆนั่นคือต่ำสุดแล้วเพราะว่าผมร้องไห้เลยครับ ร้องไห้ เมาด้วยเมาแบบเละเลยวันนั้นน่ะนั่นคือจุดต่ำสุดที่สุดแล้วที่มีความสุขเสียใจที่สุดหลังจากนั้นผมบอกแล้วไงว่า ไม่มีอะไรมาทำอะไรผมได้อีกแล้ว เป็นแค่อุบัติเหตุเป็นแค่ นิดนึงเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวมาวันนี้มาไล่เรียงกันด้วย วันนี้จะมาตอบ นะจะมาตอบว่า ทำไมถึงจัดตัวแบบนี้ประมาทหรือเปล่า นะ ซาลิบาทำไมเล่นแบบนี้มีคำพูดที่แบบรุนแรงด้วยดีดออกไปแล้วนะครับแล้วก็บุกได้ทำไมไม่บุก เดี๋ยวจะมีคำตอบรวมถึงเหตุการณ์เมื่อคืนด้วยกรณีคล้ายๆกันเลยที่อาเดเลบาโย ไปเหนี่ยวผู้เล่นลิเวอร์พูล และถูกแค่ใบเหลือง เพราะอะไรเดี๋ยวว่ากันนะครับเช้านี้ นี่ เห็นชัดไหม TeeHuay คลาสสิกนะครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ100 กรัมเห็นไหมแน่นๆเลย จะมีน้ำจิ้มไปให้ด้วยนะครับเป็นหมึกแก้วเกรด A แล้วก็ทำความสะอาดเข้า กระบวนการขั้นตอน ของร้านนะครับไม่มีสารปรุงแต่งไม่มีสารกันบูดใดๆทั้งสิ้นครับ รสชาติมาแบบไหนแบบนั้นเลยนะบรรจุอย่างนี้100 กรัมแน่นๆในกล่องนะครับ320 บาทส่งทั่วไทยครับแต่ถ้าเผื่อสั่ง3กล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuay ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแหม กลิ่นหอมหวนจริงนะแล้วก็เนื่องจากว่ามีเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์ให้เห็น ก็ขอเตือนไว้งี้ก่อนเมื่อวานนี้ก็มี1โทรศัพท์ แล้วก็2ทักนะ1โทร2ทัก มาเรื่องเดียวกันเลยครับด้วยการที่จะ ขอแปะลิงก์เว็บโฆษณาการพนัน คือผมไม่โง่นะ ผมทำคลิปแล้วผมก็ดูข่าวสารด้วยนะครับ ล่าสุดเพื่อนพี่น้องไปเปิดดูได้ ผมไม่พูดชื่อเต็มแล้วกันเจ้าของช่องที่อะไรปากดำปากดำอะไรพวกนี้นะ ถูกรวบตัว โอ้คลิปเขาคลิปหนึ่งเนี่ยคนดูเป็นล้านนะฮะ ปากดำไปดูได้ นะครับสุดท้ายถูกรวบตัวเพราะว่า แปะเว็บการพนัน คุก <laughs> คุก ไม่ทันได้ใช้เงินแล้วสัมภาษณ์แล้วเขาก็บอกเลยบอกว่าที่ ผมขอ ย้ำเตือนนะเตือนให้ผู้ที่มาอยู่ข้างหลังอย่าทำเลยมึงเตือนตัวมึงเองก่อน ไม่ต้องมาเตือนคนอื่นหรอกมึงพลาดแล้วถึงจะมาเตือนกูไม่ฟังกับคนที่มาทำผิดแล้วมาเตือนหรอก นะ ด้วยรายได้เพียงไม่กี่แสนต่อเดือนที่เขาให้มาเพิ่มอ่ะเขาก็ยอมรับสารภาพนะเห็นไหม ไม่ได้ใช้เงินมันดังเดี๋ยวเดียวได้ใช้เงินเดี๋ยวเดียวแต่ว่าอนาคตคุณดับวูบแล้วผู้ติดตามเป็นล้านแล้วก็คนดูแต่ละคลิปเป็น2-3 ล้านอ่ะ โอ้ยเงินมันต้องเท่าไหร่วะมึงไม่เสียดายเหรอมึงไปคิดสั้นกับเรื่องการพนันมีโทรมา ขอแปะเว็บมีทักมาขอแปะเว็บผู้หญิงล้วนๆเลย นะก็อย่ายุ่งกับช่องกู <laughs> ถ้าได้ฟังถ้าได้ดูตรงนี้แล้วเห็นเบอร์แล้วก็ไม่ต้องโทรนะไม่เอาด้วยแล้วกูเดี๋ยวกูจะด่ากลับด้วยไงขอความกรุณาอย่ามายุ่งนะครับเว็บการพนันขอทำนี้ขายหมึกไปมา ประมาณนี้พอละ ไม่เอาอะไรมากมายนะครับเพราะว่าของเทียมมันอยู่ได้ไม่นานนี่คือ จุดยืนของช่องTeeHuayอ่ะโอเคจบนะอ่ะมาประเด็นที่เริ่มมันก่อน ผู้จัดการจัดตัวเมื่อวานนี้พี่น้องถามมาบอกว่า เราจัดตัวประมาทหรือเปล่า จัดตัวประมาทเกินนะ อย่างนี้ เมื่อวานนี้นะครับ ตัวจริงเรามีเดวิดไลยาพี่เสือเบนไวท์ซาดีบามากันเยสคาราฟิโอลี่โทมัสบาเตพี่หมึกนะพี่ข้าวดิแกนไลส์ครับมิเกลเมริโน ลาฮิมเซลิงทอสซาและคลายฮาวเวตซุ้มสำรองตัวสำรองเมื่อวานนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู ตัวสำรองเมื่อวานเรามีอยู่9คนที่นั่งอยู่ข้างสนามดูนะ คลายเบนเจซุสครับกราเบียนมาเตลี่ยักกุบคิวิออโอเล็กซานเดอร์ชินโกพี่จอจินโย ทอมมี่เซตฟอร์ดประตูนะเนโต้เจ็บด้วยนะครับอิสมาเอลกาบายกาเบียนะครับตัวไมลิวอิสเกลลี่แล้วก็ตัวอีธานวานาลี นี่คือ9คนที่นั่งอยู่ข้างสนาม มีคนบอกว่าส่งลายหิมทำไม มิเกลเบริโนทำไมถึงส่งไปแบบเป็นตัวรับหมดเลยทุกคนเลย เดี๋ยวผมไล่เรียงอย่างนี้นะ การที่จะลงเป็น11ตัวจริงนักเตะที่ลงสนามได้หนึ่งเลยนะ คุณต้องผ่านความฟิต คุณต้องผ่านความฟิต 2คุณจะต้องเข้ากับแท็กติกระบบได้ดีที่จะมาเจอกับใคร หรือนะผ่านความฟิตและ2แท็กติกคุณจะต้องมีเข้าใจในระบบที่ต้องเจอกับใคร ดูรายชื่อ ของที่ส่งไปเมื่อวานนี้ กับดูรายชื่อของตัวสำรองที่ส่งที่มีอยู่เมื่อวานนี้ บูกาโยซาก้าไม่อยู่ ใครควรจะได้เล่นแทน ดูรายชื่อ พี่ต้าจับลายฮิมเซอร์ลิงลงไปหลายคนบอกหูไม่ได้อ่านไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้หวังพึ่งอะไรเลยมันเขาร้องเพิ่งได้เล่นแค่30นาที จะให้เห็นอะไรเท่า เพิ่งได้เล่น30นาทีแล้วมันถูกอุบัติเหตุในการถูกใบแดงไล่ออก เกมมันต้องเปลี่ยนแท็กติกมันต้องเปลี่ยน ถูกเปล่า ดูมีใครเล่น มาร์ติเนลลี่มีชื่อเป็นตัวสำรอง เพราะอะไร เพราะว่าฟิตไม่เต็มร้อยถึงไม่ได้รับโอกาส เขาถึงเอาทอสซาลงก่อน มาร์ตี้ถ้าเบิดเต็มร้อยยังไงมาร์ตี้เมื่อวานลง นะครับ และในแง่กลับกันคุณมีมิเกลเมริโน กับมีอีธานอยู่ มิเกลเมริโนซื้อมาเท่าไหร่อีธานเอา มาประกบกันถ้าคุณเป็นโค้ชคุณเอาใครลง ถามใจตัวเองอ่ะถามใจตัวเองอ่ะ เอาใครลง มิเกลเมริโนกับอีธานน่ะ ที่คุณว่าทำไมไม่เอาอีธานลงไม่เอาคุณเอาใครลงมีสองคนน่ะให้เลือกอ่ะคุณเอาใคร ถูกป่ะ มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะมีใบแดงหรอก มันเลยทำให้ตัวเกมต้องเปลี่ยนไง กาก็ลงไปบุกลงไปบู๊นะแล้วก็ไปปิดเกมให้จบแล้วหลังจากนั้นค่อยส่งตัวสำรองลงที่นี่คือแนวทางง่ายๆเลยที่เราพวกเราก็เดาทางกันออก แต่มันเกิดเหตุการณ์ใบแดงก่อนไงมันก็เลยทำให้มันผิดเพี้ยน หลายฮิมไม่ได้เรื่องก็เขาได้ลงแค่30นาทีสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวออกซึ่งผมเมื่อวานผมก็บอกไว้เป็น30นาทีที่เรากำลังดีขึ้น เรากำลังต่อเกมติดเรากำลังทำเกมเลย ไปดู แล้วผมเมื่อวานผมก็เลยถามกลับไปน้องคนนี้ก็ว่าเอามีตัวสำรองอยู่ตรงเนี้ย มึงจะเอาใครลง เมริโนกับที่อะไรฮิมที่บอกไม่ควรลงจะเอาใครลงเงียบ ถามไปย้ำไป 4-5 หนเงียบก็ ปิ้งออกไปแค่นั้น ถูกป่ะ นี่คือเหตุการณ์แรกนะอ่ะผมนึงถามไงว่า9คนที่นั่งอยู่ตัวเป็นตัวสำรองเนี่ย กับตัวจริงที่ลงสนามเนี่ย ผมว่าพี่ตาเลือกเอาตัวที่ดีที่สุดลงแล้วอ่ะ เอาตัวที่ดีที่สุดลงแล้ว แต่มันเกิดอุบัติเหตุก่อนไง นะครับสอง โอ้โหไอ้นี่แรงไอ้นี่แรง ซาลิบามันโง่ขออนุญาตนะครับไม่อยากที่จะอะไรนะแต่ว่ามันมีเม้นอย่างนี้ก็อยากจะมาตอบให้ได้ยินตอบให้เห็นแล้วก็ ให้ปรับทัศนคติ ซาลิบามันโง่ไม่น่าดึงเขาเลย ปล่อยให้มันหลุดไปก็ได้ถ้าเขา นำหรือว่าได้ประตูเลี้ยงเหลือ11คนเท่ากันมีโอกาสตีเสมอหรือแซงชนะได้ มันโง่ เริ่มซาลิบา นะครับ หนึ่งเลยคุณใช้คำพูดโคตรแย่เลย คุณด่านักเตะของตัวเอง ว่าโง่ วิลเลียมซาลิบาเป็นนักเตะที่ปีแล้วฤดูกาลที่แล้วลงทุกนัดเก็บทุกเม็ดทุกนาทีทุกวินาทีนะครับ แข็งแกร่งจนเรอัลมาดริดอยากได้ แข็งแกร่งจนเรอัลมาดริดอยากได้ ไม่ได้อวยนะนี่คือเอาผลงานให้เห็นเลยใครหาว่ามันติ่งนู่นติ่งนี่ ผมถึงบอกไงเรามาคุยกันด้วยเหตุผล โง่หรือเปล่า คุณใช้คำนี้นะโง่หรือเปล่า การที่ทอสซาเบิ้ลบอลมาแล้วเบิ้ลบอลมาโด่งขนาดนั้นแล้วพอแงะไปทีไอ้ตัวของเอวินสันแม่งนำหน้าแล้ว ความคิดวินาทีเสี้ยวนั้น คุณอย่าดูการ์ตูน คุณอย่าติดการ์ตูนที่คุณบอกว่าน่าจะปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเขายิงไปได้หรือว่านำแล้วเราเหลือ11คนเท่ากันเดี๋ยวตามตีเสมอและแซงชนะได้ อันนั้นคือมันเป็นการ์ตูนที่คุณในฐานะที่คุณนั่งดูไง คุณนั่งดูไง แต่วิลเลียมซาลิบามีโอกาสตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีเดียว แล้วกองหลังร้อยทั้งร้อยซึ่งกองหลังเป็นมืออาชีพบอลไปได้คนไปไม่ได้ ถ้าคุณเข้าใจฟุตบอล คุณจะไม่พูดคำนี้เลย คุณดูการ์ตูนมากไป คุณดูจืบซืบสะมากไปเปล่า จะส่งบอลแต่ละทีจะยิงบอลแต่ละทีคิด สมมติซาลิบาเป็นการ์ตูนนะโอ้ยพอบอลทะลักมาเว้ยหันไปมองกองหน้าคู่ต่อสู้นำหน้าเรา ทำยังไงดีหยุดปึ้ง สตันแล้วก็สตาร์ทไว้แล้วก็คิดถึงอดีต โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดเว้ยมันหลุดเอ้ยเดี๋ยวดาวิดระยะต้องเซฟได้เอ้ยเดี๋ยวถ้ามันยิงเข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามตีเสมอแล้วก็ยิงแซง การ์ตูนไง การ์ตูนไง หรือมีจังหวะหนึ่งสมมติจะยิงประตูซึบสักกำลังยิงประตู ง้างเท้าจะยิงประตูภาพฟีด คิด แต่เหมือนจำได้ไหมเคยดูกันใช่ไหมคิดถึงอดีตที่เคยโอ้โหกว่าจะผ่านความยากลำบาก ต้องทำเพื่อใครครอบครัวยากจนฝึกฝนเดินทาง นะโอ้แล้วก็ภาพก็ยังสโลอยู่บอลก็ยังอยู่กับเท้าอยู่งั้น นะวิ่ง คิดต้องยิงลูกนี้เพื่อโอกาสของเรา 3 วันผ่านไปแม่งภาพก็ยังวิ่งวิ่งอยู่งั้นอ่ะ อันนี้คือการ์ตูนไง แต่ในชีวิตจริงในช่วงวินาทีที่ตัดสินใจอย่างนั้นน่ะ เสี้ยววินาทีเองไม่ถึงวินาทีแล้วปุ๊บมันต้องเอาแล้ว และซาลิบาตัดสินใจผมถึงบอกไงบอกว่า ถูกต้อง คนเป็นกองหลังต้องเล่นแบบนี้ คนเป็นกองหลังต้องเล่นแบบนี้ครับ อย่าไปด่านักเตะโง่ ความคิดอย่างนี้แหละความคิดของคนโง่ ขออนุญาต จริงๆนะ มันต้องตัดสินใจแล้ว ถ้าใครจำได้ครับมีอยู่แบบหนึ่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่แหละ ซึ่งแมตช์นั้นแมนยูเตะในโอลด์แทฟฟอร์ดและเจอนิวคาสเซิล แมนยูนำอยู่ แมตช์นั้นแมนยูต้องการ3แต้มต้องการ3แต้มเลยนะครับ เป็นอื่นไม่ได้เพราะเพื่อจะต้องกำลังไล่ล่าแชมป์กับใครสักคนนี่แหละผมจำไม่ได้นะและสุดท้ายฤดูกาลนั้นแมนยูก็กลายได้แชมป์นะ แข่งกับนิวคาสเซิลนำอยู่ 1-0 แมนยูกำลังบุกเอาลูกที่2ครับแต่ถูกโต้กลับ ลูกทะลักมาครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นแกรี่เจลิสปีหรือเปล่าหรือเป็นของใครสักคนเป็นของนิวคาสเซิลน่ะซึ่งมีความเร็วเล่นเป็นหน้าเล่นหน้าให้นิวคาสเซิลน่ะหลุดเดี่ยวแล้วอ่ะ บอลหลุดเดี่ยวมาแล้ว คนที่วิ่งตามมาคือตัวสุดท้ายของ แมนยูใครรู้ไหมโอเล่กุนนาโซชา กุนโซชาแม่งกัดฟันวิ่งสุดท้ายแล้วเพราะว่าไอ้นั่นเฮ้ยใครวะผมจำไม่ได้ส่วนหน้าของนิวคาสเซิลใครจำได้ก็บอกมาหน่อยกำลังจะได้เดี่ยวกับชไมเคิลแล้วอะ ซึ่งลูกนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นประตูหรือไม่เป็นประตูแต่คนที่วิ่งตามมาคนสุดท้ายเพราะตอนนั้นกองหลัง ยอนนี่จอห์นเซ่นอะไรตอนนั้นขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแล้ว คนที่วิ่งไล่ก็คือโอเล่กุนนาโซชาโซชาแม่งวิ่งไล่กัดฟันเลยนะ กัดฟันวิ่งเลยนะและ รวบเลย รวบเลย ไม่ลังเลนะที่เตะคนเลย ไปย้อนดู เตะคนเลยหัวนั่นกิ้งโคโลเลยและพอเตะเสร็จปุ๊บเดินเลยรู้ตัวว่าถูกใบแดงแน่นอนและเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่โอเลกุนาโซชาได้รับคืออะไรครับเสียงปรบมือ เสียงปรบมือนั่นคือการเสียสละเดวิดเบคแฮมวิ่งเข้ามากอดแล้วก็ตบหัว เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวิ่งเข้ามากอดตอนเดินจากสนามแฟนบอลตบมือทั้งสนาม นั่นคือสิ่งที่เขาทำโดยที่เขาไม่คิดเลยไม่คิดมากเลยไม่ปล่อยด้วยว่าคิดเฮ้ยเดี๋ยวชไมเคิลน่าจะเซฟได้ไหมวะ <laughs> เดี๋ยวมันต้องเซฟได้ชไมเคิลประตูเราเก่งอันนั้นเดี๋ยวมันต้องยิงติดเซฟ มันไม่มีเวลาคิดเว้ยดวงเดียวว่ามึงบอลไปได้มึงไปไม่ได้ นี่คือสัญชาตญาณของนักเตะนะครับ ไม่ใช่แค่กองหลังเดียวนะถ้าคุณมีโอกาสที่จะต้องไปป้องกันประตูแล้วคุณต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียประตู นะอย่าไปว่านักเตะขนาดนั้นนะครับ3ประเด็นที่3พอถูกยิงปุ๊บมาถึงจะเล่นเกมบุก พอถูกยิงที่3ลูกพอถูกยิงปุ๊บถึงจะเล่นเกมบุก ป๊อดป๊อด <laughs> ป๊อด ฟังผมดีๆนะ ได้บุก ได้บุก หรือไม่บุก เฮ้ย ได้บุกหรือไม่บุก การที่ลงสนามไปพี่มิเนลต้าไม่ได้คาดคิดหรอกครับว่าจะต้องเล่น10คน ครึ่งชั่วโมง ไม่ได้คาดคิด และการที่เราเสียผู้เล่น และเป็นผู้เล่นคนสำคัญของแนวหลัง บอกนะ คนสำคัญของแนวหลังคือเซนเตอร์ของเราคู่เลยอะไม่ว่าคนใดคนหนึ่งอะเสียไปมันรวนแน่นอน ถ้าแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายโดนยังพอมีปิดดุ้นปิดนี่ได้แต่นี่คือเซนเตอร์ตัวกลางตัวสำคัญ มันทำอะไรไม่ได้นอกจากลงมาแพ็ค ส่งคิวอลงมาแพ็คเอาลาฮิมออกและแพ็คแน่น คุณจะแบบ เฮ้ยเดินหน้าสู้มันเว้ยอะไรเงี้ยเหรอ และบอลหมัดเอง เขาก็อาศัยความได้เปรียบนักเตะของคนมีความเร็วจี๊ดจ๊าดเห็นไหมแต่ละคนเนี่ย ของบอลดีด้วย นั่นคือที่มาว่า ไม่บุกหรือเพิ่งได้บุกหลังจากที่เสียประตูบอลหมัดแทบไม่ให้โอกาสเราบุกเลยนะครับ และเราพยายามโต้สวนหลายๆครั้งแต่มันไม่มีคนที่จะเก็บบอลไม่มีใครที่จะไปช่วยคายอาแวต คายอาแวตโดดเดี่ยวอยู่ข้างหน้าเลยเห็นเปล่า ทอสซาก็พยายามแต่มันไม่ไหวเพราะ คือมันเหลือ10คนน่ะเข้าใจว่าเหลือ10คนแล้วป่ะ เขาบุกเพื่อต้องเอาประตูเพราะโค้ชเขาเห็นแล้วโอกาสดีลองคิดเป็นเรา ลองคิดเป็นเราทีมเราเฮ้ยคู่ต่อสู้เหลือ10คนเราทำไงโอ้โหไม่หายเลยโหมใส่ให้สุดเลย สิ่งที่ Arsenal นักเตะทำได้คือพยายามปิดพื้นที่ให้มันที่สุดแต่ มันได้เท่านี้ มันได้เท่านี้ จะเล่น10คน นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องหลังชนฝา แต่ พอได้ประตูตุ้ม พอถูกยิงแล้วพึ่งมาบุก ทีมที่ได้ประตูแล้วปั้ง พอได้ประตูที่ต้องการตุ้ม เขาก็ปรับเปลี่ยนแท็กติก ได้ประตูแล้วนี่ถูกไหม พอได้ประตูปุ๊บบอลหมัดทำไงเมื่อคืนนี้ แพ็คแน่นมีโต้มีสวนเพราะว่าการมี10คนแต่ไม่ได้โหมเหมือนกับช่วงแรก ไม่ได้โหมเหมือนตั้งแต่นาทีที่32จนมาถึง60กว่าถึงนาทีที่ไหนวะที่เราถูกยิงอ่ะ ดูป่ะ ไม่ได้โหมแล้วเพราะอะไรได้ประตูแรกแล้วเดี๋ยว Arsenal ต้องบุกเข้ามาเดี๋ยวพื้นที่เปิด อันนี้โค้ชของ บอลมัด มองถูกไหม ได้ประตูแล้วเฮ้ยดึง Arsenal ต้องโหมเอาแน่ เดี๋ยวพื้นที่มีพวกเราสวนสวยๆถูกไม่ถูก คือใจเขาใจเราไงอย่าไปมองแค่เราผมบอกแล้วว่ามาคุยกันมันต้องมีเหตุมีผลประกอบ ใครเห็นต่างต่างได้แต่อย่ามาใช้คำพูดที่มันดูว่ามันดูไม่ดี ถูกไหมและสุดท้ายเห็นไหมเราเกิดความผิดพลาดจากการแปะคืนเบาก็เสียประตูที่2พี่ตาก็ส่งเกมบุกเหมือนเดิมก็ส่งไอ้ทั้ง ไอ้เชซุสลงมาโออีธานลงมาแต่มันก็ไม่ได้มันแพ็คแล้วอะตอนนั้น11คน11คนแพ็คแล้วอะ10คนจะไปทำอะไรอะนะครับ ให้เข้าใจด้วย ไม่บุกหรือเพิ่งได้บุกเพิ่งได้บุกหรือไม่บุกเอางี้ดีกว่า ถ้าสำหรับคำตอบผมนะ บอลหมัดอ่ะเขาไม่เปิดโอกาสให้เราได้บุกแต่พอเขาได้ประตูแล้วเขาก็เลยลงมาแพ็คและเพื่อเปิดโอกาสให้เราบุกและรอสวน แค่นี้เอง ง่ายๆเท่านี้เอง Arsenal ไปเยือนเมื่อวานนี้บอลหมัดครับด้วยการหวัง3แต้มนะครับเพราะมันเป็นโอกาสที่ดีชื่อชั้นมันคนละแบบ แต่มันเกิดใบแดงไงก็เลยจะต้องปรับเปลี่ยน นะครับอันนี้คือ3เหตุการณ์ที่ผมขออนุญาตมาพูดมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งใครอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังก็แค่นั้น จริงๆแต่อยากมาใช้วิธีอยากมาใช้คำพูดอะไรที่มันดูแล้วแบบเฮ้ย โง่อะ <laughs> ว่านักเตะโง่อะ ว่าได้ไงอะ นะ มาถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับ มาถึงเรื่องเมื่อคืนนี้คู่แรกก็ไม่ว่า แมนซิตี้ก็ยิงนาทีบาปแล้วไอ้เราก็นึกว่าน่าจะยันได้นะนาทีบาปก็โอเค มึงเก่ง <laughs> เอายอมรับมึงเก่ง คู่ลิเวอร์พูลกับเชลซี ผลการแข่งขันก็อย่างที่รู้แต่เอาประเด็นนั้น ตัวของ ผมคงไม่เอาคลิปให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ถูกลิขสิทธิ์เดี๋ยวถูกอะไรถูกเหลืองถูกเตือนเนี่ยไม่เอา ทุกคนคงไปดูกันแล้วกันว่าจังหวะนั้นเนี่ย มันเป็นคล้ายๆจังหวะเดียวกับที่ซาลิบาทำฟาวล์ไหม ตัวของอเดเรเบโยอ่ะ เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ผมไม่ได้ต้องการเรียกร้องว่าจะต้องโอ๊ย ไม่นะ ผมแค่ต้องการว่า พวกกรรมการหัว มึงตัดสินให้มาตรฐานเดียวกันได้ไหม ตัดสินมาตรฐานเดียวกันได้ไหมหรือมึงจ้องที่จะเล่นทีมกู จังหวะเดียวกันเลย แต่เรเบโยแม่งถูกแค่ใบเหลือง ซาลิบาถูกเหลืองแต่ถูกไอ้มาตินเว็บ ฮาวเวิร์ดเว็บที่แม่งนั่งอยู่โทรศัพท์ มีการว่าบอกว่ามีการไปแทรกแซง VR ด้วยนะ จริงไม่จริงไม่รู้แต่เว็บแม่งโทรศัพท์แม่งส่งสัญญาณ ไอ้ประธาน MGMOL ไอ้ฮาวเวิร์ดเว็บไอ้หัวเหน่งอะ โทรแทรกแซงให้กลายเป็นดู VAR แล้วก็ถูกแดงออก ทำไมมาตรฐานมันเดียวกันมันทำไม่ได้อะ ผมไม่ได้เรียกร้องนะแต่ใจขุดเขาบอกเมื่อวานนี้ก็มีมาแล้วผมรู้เลยนะว่าเป็นแฟนใครเป็นแฟนทีมไหนเข้ามาแซวซึ่งโอเค แซวอย่างนี้ผมโอเคนะเขาบอก แหมเฮีย ตอนนั้นเอเดนการ์ดก็ได้ประโยชน์จากการเล่นบาสในสนามบอลยังไง อันนี้รู้เลยนะแฟนทีมไหนรู้ไหมรู้ไหม <laughs> รู้เลยนะ เอเดนการ์ดไงเล่นบาสในสนามบอลน่ะ อันนี้รู้เลย อ่ะ มาอีก แหม ก็ตอนที่ซาลิบาเต้นเบรกแดนไมเคิลแจ็คสันตอนนั้นไงเขาว่าให้ไม่ใช่เหรอ <laughs> รู้เลยทีมอะไร รู้ป่ะรู้ป่ะรู้ เหมือนกัน ถ้าจะขุดมันก็ขุดกันมาได้ป่ะเขาก็จอมเราก็ขุดเอาถูกป่ะ อีกทีมนึงก็บอกกูเป็นแชมป์ยุโรปเยอะที่สุด อีกทีก็บอกกูเป็นแชมป์พรีเมียร์เยอะที่สุดแม้ตอนนี้จะห่างมาหลายปีแล้วเหมือนกัน อีกทีก็บอก กู ก็แชมป์ยุโรปเยอะที่สุดในลอนดอน <laughs> เยอะที่สุดในลอนดอนนะกูก็เพิ่งทีมมหาเศรษฐีใหม่นะแล้วก็กูกำลัง ทำลายสถิติการเป็นแชมป์พรีเมียร์ชิพทุกอย่างนะส่วนสุดท้ายกูเป็นแชมป์ไร้พ่าย <laughs> มันก็ ต่างคนต่างก็แม่งขุดกันอย่างนี้แหละนะครับอันนี้เป็นสีสันอันนี้ผมไม่ซีเรียสนะ ขุดบ้างบ้าง แต่ว่าผมจะซีเรียสมากๆเลยก็คือการที่พวกเรากันเองที่ใช้คำวิจารณ์โง่ๆ คำวิจารณ์ที่แบบรุนแรงที่แม่งไม่มีเหตุผลมาว่านักเตะมาว่าทีมอย่างเงี้ย นะครับ นะเนี่ยอย่าง VAR เนี่ย ฤดูกาลนี้เราเสียหายไปจากการที่ถูกตัดสินแบบเนี้ยไป7แต้มแล้วนะ เราตัวรอดได้จากไบรตันเอาตัวรอดได้จากแมนซิตี้ด้วยการมี2แต้ม นะในขณะที่เมื่อวานนี้ก็หายไปเลยนะหายไปเลย3แต้มเพราะนั้นเราเสียหายไปทั้งหมดแล้ว7แต้มนะครับก็อย่างที่บอก ใบเหลืองของพี่ข้าวเดกไลท์ที่ไอพีเจบอกว่าขัดขวาง การเล่นเร็วของคู่ต่อสู้ทั้งที่หนึ่งถ้ามึงย้อนกลับไปดูดีๆบอลแม่งยังไม่นิ่งเลยผู้ตัดสินยังไม่ได้ให้สัญญาณเล่นเลยมึงเตะแล้ว นั่นแสดงว่าไม่ว่ายังไงมึงเตะปุ๊บกรรมการก็ต้องเป่ามาว่ากูยังไม่ได้เป่ามึงต้องกลับมา เตะใหม่ถูกไหมแต่ทำไมมึงให้การเล่นนั้นเป็นการเล่นเพลย์แล้วก็พี่เข้าโดนน่ะในขณะที่อีกไม่กี่ทีหมดครึ่งแรกนักเตะไบรตันเตะบอลทิ้ง แต่ไม่ถูกเตือนอะไรเลย ถูกไหม เช่นกันกรณีการเตะบอลทิ้งของเลโดทอสซาในแมตช์แมนซิตี้ มาตรฐานมันอยู่ไหนหรือมันมีมาตรฐานชำระ สำหรับทีมที่เงินถุงเงินถังก็ฝากเอาไว้ด้วยไอ้ PGMOL หัว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยวันนี้ขึ้นนิดหน่อย นะก็ฝากไว้ในน้อมใจด้วยกินหมึกแก้เครียดไปนะอย่าไปอะไรมากบอลจบไปแล้วนะครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ320 บาทส่งทั่วไทย100 กรัมโอ้โหอย่างแน่นแน่น เนี่ยไม่หลวมเลยแน่นเลยนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับถ้าสั่ง3กล่องขึ้นไปก็คิดเพียงกล่องละ300 บาทนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะมาว่ากันถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะต้องเตะกับชัคตาร์โดเนตมาคาดการดูว่าใครจะหายเจ็บลงมั่งจะเอาชุดไหนเล่นนะ นักเตะตอนนี้มีสมาธิกับ UCL แล้วจบแล้ววันนี้วันจันทร์ใช่ไหมเดี๋ยวเข้าแคมป์ เข้าเลคเชอร์ห้องก่อนแล้วก็ถึงค่อยลงทีมเทคนิคอะไรค่อยว่ากันพี่ตาคงเลคเชอร์ทีหลังเมื่อวานคงให้พักนะก็คงตามนี้นะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว กลับมาฟังกันด้วยนะโฆษณาอาจจะเยอะหน่อยยังไงทนฟังกันหน่อยถึงการถือว่าเป็นการสนับสนุนTeeHuayละกันชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไม่ชอบไม่ใช้ก็ไม่ต้องดูว่ากันตามตรงช่องเป็นอย่างนี้แนวทางเป็นแบบนี้นะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ